วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมนิดนึงค่ะว่าช่วงนี้น่าจะกลับมาฮอตอีกแล้วยอดคงยอดขายที่ดินแล้วก็ภาครัฐเดินหน้าในเรื่องของการผลักดันการลงทุนด้วยค่ะพี่สิการช่วยพูดถึงภาพรวมแล้วก็หุ้นแต่ละตัวนิดนึงค่ะ
อืม
ได้ค่ะ ก็ขออนุญาตเอ่อ wrap up ของปีที่แล้วก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่า มันเป็นปีของการทำลายสถิติหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ยอดขายที่ดินนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นยอดขายที่ดินอันนี้สามรายรวมกันนะคะ อมตะโรจนะ
ค่ะ
แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอนะคะ
อืม
อืม
สูงที่สุดในรอบ สิบ ปี
โอ้
นะคะ เขาอาจจะสู้
ค่ะ
อืม
ปี หนึ่งสอง ไม่ได้ปี หนึ่งสอง นั่นเป็นเรื่องของ เอ่อ รถคันแรกใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบของรถ อี วี นะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบ ปีเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
คราวนี้แนวโน้มมันยังจะเป็น
แล้วก็ทุกคน
ค่ะเชิญเลยค่ะพี่
ค่ะ แล้วก็ทุกบริษัทเลยนะคะที่ เอ่อ ที่ทำลายสถิติตัวเองนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อมตะ โรจนะ หรือว่า ดับเบิลยู เอช เอจริงๆแล้วปีที่แล้วมีม้ามืดด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ม้ามืดของปีที่แล้วเนี่ยก็คือโรจนะ
อ่
นะคะ
อ๋อค่ะ
า
เอ่อ ปกติเนี่ยโรจนะเขาจะขายไตรมาสหนึ่งแบบ เอ่อ ขอโทษนะปีหนึ่งคือ สามร้อยห้าร้อย ไร่นะคะ
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ขึ้นมา เก้าร้อย ไร่เนี่ยปี สองสอง
ค่ะ
อืม
นะคะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบ ไร่นะคะ
โอ้โห
<laughs> ก้าวกระโดดมาก
อันนี้เฉพาะยอดขายในประเทศไทยอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ developer ที่มียอดขายในประเทศไทยสูงที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวอมตะเองขายในประเทศไทยอย่างเดียวได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
อ่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็
า
ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยประมาณ สองพัน จริงๆเฉือนกันไม่เยอะอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ ถ้าดูจากปีที่แล้วอะค่ะเหมือนแบบว่าตัวของการที่แบบทำ
ก็
new high มันมีมาขนาดเนี้ยแล้วแล้วปีนี้อะค่ะพอมาเห็นในส่วนของราคาหุ้นแล้วก็แอบมีความกังวลเหมือนกันว่ามันจะไปต่อได้ไหมอะค่ะ
อ๋อ ปีนี้เลยใช่ไหมคะ ข้ามเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> อ่า
เดี๋ยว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 ย้อนกลับไปใหม่นะคะค่ะ
สำหรับปีนี้
หรือเล่าเล่าเรื่องแลนเซลก่อนก็ได้นะคะ
<laughs> เอ่อพอดีอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่า ค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการทำลายสถิติหลายๆอย่างนะคะ อันแรกคือเรื่อง
อืม
ค่ะ
ของยอดขายที่ดินนะคะ
อืม
อันที่สองเป็นเรื่องของการโอนนะคะ
ค่ะ
การโอนที่ดินก็เหมือนกันนะคะ
อืม
อัน แล้วก็อันที่สามคือเรื่องของการรับรู้รายได้นะคะก็เป็น
ค่ะ
เอ่อ all time high นะคะ
อืมค่ะ
อืม
อันนี้เฉพาะ เฉพาะยอดโอนที่ดินอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ backlog นะคะ
อืม
backlog ก็เอ่อสูงที่สุดสูงกว่าปี สิบสอง ด้วยซ้ำนะคะ ถึงแม้ว่าปี
อืม
สิบสอง จะมียอดขายสูงกว่า แต่ว่า backlog เนี่ยเอ่อของปีนี้สูงกว่านะคะ อันนี้เราจะเบรกนะคะเอ่อของอมตะ อันนี้ของอมตะนะคะ เพราะว่าเอ่อหน่วยที่เขาให้มันจะไม่ตรงกับคนอื่น
ค่ะ
อันนี้จะเป็นล้านบาทนะคะ
โอเคค่ะ
อืม
แล้วก็โรจนะนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ อันนี้มาถึงคำถาม
ค่ะ
<laughs> เมื่อกี้นะคะว่า เอ๊ะ แล้วปีนี้จะเป็นยังไง ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย เอ่อ มันจะคล้ายๆปีที่แล้วนะคะ ว่าต้นปีเนี่ยทุกคนก็ตั้ง เอ่อ target conservative ไว้ก่อนนะคะ ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ
อือหือ
นะคะปีที่แล้วเนี่ยต้นปีตั้ง target ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ
อืม
แล้วก็ปรับขึ้นมาเป็น สองพัน แล้วก็ปรับมาเป็น สองพันห้าร้อย แล้วมาจบที่ สองพันเจ็ดร้อย
อืม
นะคะ คือปีที่แล้วเนี่ยปรับกัน สองสาม รอบ
ค่ะ
นะคะ
อืม
เอ่อ ตัวโรจนะเองก็เหมือนกัน ต้นปีเนี่ยคาดไว้ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย
อืม
ค่ะ
นะคะ ต่อมาก็ เอ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
มาจบที่ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยปีนี้ต้นปีเรามาดูต้นปีก่อนนะคะ
ค่ะ
ตัวอมตะเองเนี่ยเขาตั้งไว้ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ไร่ นะคะ ตัว ดับเบิลยู เอช เอ ตั้งไว้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่นะคะ
ค่ะ
อันนี้เขาก็มีหมายเหตุนิดนึงนะคะว่า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่เนี่ย เอ่อ เฉพาะ เอ่อ ไม่รวม Big Lot นะคะ
อืม
อืม
ไม่รวม Big Lot
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามี Big Lot เข้ามาเนี่ย มันก็จะ เอ่อ สูงกว่านี้เลยนะคะ เพราะว่า Big Lot ของเขาเนี่ย มันมีทั้ง ห้าร้อย ไร่ หกร้อย ไร่ มี หนึ่งพัน ไร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
คือตรงนี้ก็จะเป็น upside ไปนะคะ
อืม
ถ้าถามมุมมองนะคะ มุมมองของพี่เนี่ยก็มองว่ามันมีโอกาส นะคะที่เขาจะได้
ค่ะ
เอ่อ ปรับ target ตรงนี้ขึ้นนะคะ อย่างถ้า ถ้าดูณตอนนี้เนี่ย เอ่อ มากกว่าครึ่งนะคะ มีลูกค้าที่แบบ high potential ใกล้เซ็นสัญญาแล้วเนี่ย เอ่อ มากกว่าครึ่งหนึ่งของ target เขานะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีรายใหญ่ๆที่ line up เข้ามาอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อี วี Data Center
อืม
ค่ะ
หรือว่าเป็น เอ่อ เอ่อ หรือว่าเป็น อิเล็กทรอนิกส์ อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็พวก
อืม
supply chain ของรถ อี วี ที่เข้ามาแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าปีนี้ยังเป็นปีที่ดีอยู่ของ
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้ของโรจนะนะคะ มาดูโรจนะนะคะ โรจนะเนี่ย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ไร่นี่เป็น target เป็น forecast ของพี่นะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าตัวบริษัทเองเนี่ยก็มอง conservative มากว่ามากกว่า หนึ่งพัน ไร่นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เราก็มองว่าตรงนี้มีโอกาส มีโอกาสได้ถึง สองพัน ไร่เท่าปีที่แล้วเหมือนกัน หรือว่า beat target เราเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าดูจากเดือนมกราเดือนเดียวเนี่ยค่ะ เขาเซ็นสัญญาไปแล้ว
อืม
สามร้อย ไร่นะคะ
ค่ะ
อืม
คือต้นปีนี้แบบโมเมนตัมมันมันมาแรงมากนะคะโมเมนตัมไม่ไม่ไม่หยุดเลยนะคะ
อืม
คือทั้งสามรายเนี่ยพูดเหมือนกันเลยนะคะเอ่อว่า เอ่อ enquiry จากลูกค้า ที่เข้ามาเดือนมกรากุมภาเนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วเยอะมาก
อืม
นะคะแล้วก็เอ่อปีนี้เนี่ยพี่เชื่อว่า เอ่อ pattern นะคะโมเมนตัมของการเซ็นสัญญาหรือว่า land sale เนี่ยเอ่อมันจะไม่เหมือนปีก่อนๆนะคะในปีก่อนๆเนี่ยเอ่อมันจะ มา เยอะๆก่อนในไตรมาสสามไตรมาสสี่ใช่ไหมคะแต่ว่าปีนี้คิดว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าเห็นสถานการณ์หรือเห็นสัญญาณของการเข้ามาลงทุนตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยใช่ไหมคะพี่สิริการคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นสัญญาณที่ดีค่ะแล้วก็นอกจากสัญญาณเรื่องของลูกค้าที่เข้ามาเยอะแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของราคาด้วยนะคะ มีการปรับราคาขึ้นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
คือ ปกติเนี่ย นิคมอุตสาหกรรมเขาจะไม่เหมือนอุตสาหกรรมอื่นนะคะเขาจะไม่ได้ปรับ ราคาขายตาม inflation
อืม
นะคะแต่เขาจะได้ปรับราคาขายก็ต่อเมื่อ demand มันมาเยอะๆนะคะเมื่อ demand supply มันเริ่ม
อืม ค่ะ
เอ่อไม่ balance นะคะอย่างปีสองสามสองสี่นะคะ
อืม
demand เข้ามาเยอะมากเอ่อ supply จน supply ที่มีอยู่เนี่ยถูกดูดซับไปเหลือน้อยนะคะ
ค่ะอืม
ปกติเนี่ยเอ่อเขาจะมี inventory กันประมาณสัก สี่ห้า ปีเลยนะคะสำหรับนิคม
อืม
แต่ว่าถ้าเราใช้
ค่ะ
เอ่อตัวเลขของปีสิ้นปีที่แล้วเนี่ย inventory มันเหลือแค่ประมาณสองปีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องกว้านซื้อที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะที่ที่ดินดิบนะคะเพื่อ เพื่อรอพัฒนาในอนาคตเพราะว่าตัวนิคมอะค่ะเอ่อเขาต้องอย่างน้อยมันพันไร่นะคะมันถึงจะได้
อืม
economy of scale เอิ่มแล้วมันต้องมีขั้นตอนในการทำ อี ไอ เอ ขั้นตอนหลายอย่างนะคะซึ่งมันจะต้องใช้เวลาประมาณสักปีครึ่งถึงสองปี นะคะกว่า new supply ใหม่ที่จะออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
ตอนนี้ต้องเรียกว่า short supply เลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ซึ่ง ตั้งแต่พี่ทำงานมาเนี่ยไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยมีภาวะอย่างนี้มาก่อนนะคะอันนี้เพิ่ง
อืม
ค่ะ
เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็กลับมาเรื่องของราคา นะคะ
ค่ะ
เอ่อพอภาวะที่ demand มันขึ้นมาเยอะๆอย่างนี้ค่ะเขาก็สามารถปรับราคาได้ปีที่แล้วเนี่ยเอ่อ ดับเบิลยู เอช เอ ปรับไปสองครั้งประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะแล้วปีนี้ต้นปีปรับอีก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมๆแล้ว
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเอ่อปรับได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็ margin ก็จะดีด้วยนะคะเพราะว่าที่ดินที่มาขายตอนนี้ อมันเป็นราคา market ถูกไหมคะแต่ว่า cost เนี่ยมันเป็นเอ่อที่ดินเก่าที่เขาซื้อกันมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะ
อ่าค่ะ
อืมค่ะ
อือฮึ
พี่สิริการคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะตัวของเอ่อคือตอนนี้คือปรับทุกเจ้าเลยใช่ไหมคะ
ถูกถูกต้องค่ะ
อืมแล้วน่าน่าน่าจะ
ตอนนี้ราคาขาย
อ๋อในแง่ของราคาขายใช่ไหมคะ
ค่ะราคาขายของแต่ละเจ้าเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะถ้าอยู่ใน location ที่ใกล้เคียงกันค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
อืม ค่ะนิดนึงนะคะถ้าดูจาก forecast ที่พี่วางไว้ค่ะตัวของอมตะเหมือนปีของสองสี่เนี่ยค่ะจะมากกว่าปีที่แล้วแต่ว่า ดับเบิลยู เอช เอ กับโรจนะเองอ่ะต่ำกว่าปีที่แล้วอันนี้มันส่งนัยสำคัญเรื่องเกี่ยวกับราคาของหุ้นของสามตัวนี้ไหมอะคะ
เอ่อ ไม่น่าเกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าเอ่อเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่เรียนว่าตรงเนี้ย เอ่อบริษัทเขาตั้ง conservative นะคะก็มีโอกาสที่ที่จะเอ่อเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ได้ค่ะ
อืม อือฮึค่ะงั้นสุดท้ายช่วยสรุปเรื่องเกี่ยวกับนิคมของปีนี้ให้นักลงทุนฟังเลยค่ะว่าความน่าสนใจทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับปีนี้นะคะคือถ้าอย่างถ้าเรามองกลับไปปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ
driver มันจะเป็นตัวใหญ่ๆอย่างเช่นรถ อี วี เราก็จะรู้ว่ารถ อี วี ค่ายนู้นค่ายนี้จะมาลงทุนในเมืองไทยใช่ไหมคะถามว่ายังมีไหมยังมีนะคะยังมีอีกหลายค่ายเลยนะคะ
อืม
เอ่อแล้วบางค่ายก็ใหญ่มากถึง สองพัน ไร่นะคะแต่ว่าเขาอะเพิ่งเริ่มมาเอ่อเรียกว่าเพิ่งเริ่มมา
ค่ะ
เอ่อศึกษา หรือว่าทำ feed study อะไรในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะคะ
อืม
เอ่อก็อาจจะเสร็จอย่างเร็วอาจจะเป็นปลายปีหรือว่าเป็นปีหน้านะคะแต่ว่าถามว่ามีไหมยังมีอยู่นะคะแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วช่วงนี้ใครจะเป็น
ค่ะ
driver นะคะ
อืม
อืม
ช่วงนี้ driver ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่ย้ายฐานเข้ามานะคะก็
อ่า ค่ะ
เอ่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเอ่อ พี ซี บี นะคะซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เนี่ยเอ่อไต้หวันบอกเลยว่าจะย้ายฐานมาเมืองไทย นะคะแล้วก็จริงๆเริ่มมีการย้ายกันแล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยเอ่อยอดขายเยอะๆของโรจนะก็มาจากอิเล็กทรอนิกส์
อืมค่ะ ค่ะ
พี ซี บี เนี่ยค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เอ่อเราก็เชื่อว่ามันจะมาต่อเนื่องแต่ว่าเอ่อเนื่องจากอิเล็กทรอนิกส์เห็น product เขาไหมคะชิ้นหนึ่งมันไม่ได้ใหญ่
อืม
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินหรือว่า
ค่ะ
production line ของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใหญ่หรือไม่ได้ไม่ได้ยาวเหมือนเอ่ออุตสาหกรรมอื่นไม่หรือว่าอุตสาหกรรมรถยนต์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยเขาก็จะใช้เอ่อเล็กลงอะค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าจำนวนของเขาเนี่ยจำนวนผู้ผลิตเขาเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าเป็นพลังมดละกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆรายรวมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อเมื่อกี้คุณอาทิตย์พูดไปเรื่อง
ค่ะ
trade war แล้วใช่ไหมคะมันก็มีเรื่องของ
ค่ะ
geopolitical นะคะที่เป็นตัว driver หลักให้จีนแล้วก็ เอ่อไต้หวันเนี่ยต้องย้ายฐานออกมาข้างนอก
อืม
นะคะ
อืม
ต้องมาหาประเทศที่เป็นกลางนะคะ เราอะเป็นประเทศเป็นกลางนะคะเวียดนามก็เป็นกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีโอกาสที่จะได้รับอานิสงส์จากตรงนี้นะคะ
อืม
อ่าค่ะราคาเป้าหมายแต่ละตัวหน่อยได้ไหมคะพี่อาทิตย์
ค่ะ
พี่สิริการคะ
ค่ะ สำหรับ Top Pick ของเรานะคะจะเหมือนคุณอาทิตย์เลยค่ะเราเลือก ดับเบิลยู เอช เอ นะคะเป็นเอ่อ
ค่ะ
Top Pick อันดับหนึ่งนะคะ Target Price เรา ห้าบาทสี่สิบ นะคะแต่ตรงเนี้ยมันยังมี
อืม
Upside อีกประมาณสัก สี่สิบ สตางค์นะคะจาก
ค่ะ
เอ่อการที่เขาไปถือหุ้นเอ่อในโลจิสติกเอ่อที่จอยกับของกลุ่มปตท จี
อ่า
ค่ะ
ซี
ค่ะ
จีซี
นะคะ แล้วก็เรื่องของโรงไฟฟ้า นะคะที่เขาประมูลได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ซึ่งตอนนี้ทยอยเซ็นสัญญาอยู่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งเรายังไม่ได้ใส่เข้ามานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันดับสองของเราเป็นเอ่ออมตะนะคะ Target Price เรา
ค่ะ
ยี่สิบแปด บาทนะคะ
โอเคค่ะ
อืม
แล้วก็อันดับสามเป็นโรจนะนะคะ Target Price เรา
อืม
เจ็ดบาทห้าสิบ ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครบถ้วน
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่สิริการ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ